ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม แมนยูปิดดีลคว้าตัวเลนี่ โยโร่แนวรับอนาคตไกลจากลีลล์ได้เรียบร้อย เผยค่าตัวหากรวมโบนัสอาจแตะหลัก สองพันแปดร้อย ล้านบาท แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลคว้าตัวเลนี่ โยโร่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของลีลล์เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา โรมาโน่คอนเฟิร์มผ่าน X พร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าโยโร่ย้ายซบปีศาจแดงแน่นอนแล้ว และตอนนี้นักเตะผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายส่วนแรกเรียบร้อย และจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเวลา ห้า ปีหรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า สำหรับดีลของดาวเตะวัย สิบแปด ปีได้บทสรุปที่ ห้าสิบ ล้านยูโรบวกโบนัสจำนวนมาก ขณะที่เดวิดออนสตีนอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวคนดังเผยว่าดีลนี้มูลค่ารวมอาจสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ